นี่นะจ๊ะ เมื่อกี้ไปตลาดมา แล้วไปเจอใบยอจ้ะ นี่ โอ้โห นำเสนอค่ะ นำเสนอ แบบ อื้อหือ กำใหญ่มาก ทั้งหมดเนี่ยแค่ 15 บาทเอง อันนี้ แล้วก็มันม่วง ตั้งแต่วันที่ทำขนมก็ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวว่าจะทำขนมอีก เป็นมันม่วงอีกแบบหนึ่ง อันนี้นะคะอะโวคาโด อันนี้แพงกว่าเขานิดนึง วันนี้มีเพื่อนเอามาขายให้ 150 บาท หมดนี่ แล้วอันนี้นะคะ เป็นปลา ยายเขามาขายปลานะที่ตลาดพนมทวน ก็ซื้อไว้ อันนี้ทั้งหมด 100 ก็จะทำได้แค่สองมื้อนะคะ ว่าจะทำแกงใบยอ กับแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ดองที่แม่ดองมา แกงส้ม แล้วตัวนี้นะคะคือตำลึง ตำลึง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำต้มจืดตำลึงให้ลูกสาว อันนี้ส่วนผักนี้ก็คือเป็นผักปลอดสารพิษทั้งหมดเลย อันนี้ 40 บาทนะคะ ทั้งหมดนี้พริก 20 แล้วก็ผักถุงละ 10 บาท มะเขือตัวนี้ 10 บาท แล้วก็มะเขือพวง 10 บาท พริกสด 20 บาท เนี่ยค่ะ ดูสิ ดูบ้านเราสิ เราอยู่กันอย่างแบบสบายเลยนะคะเนี่ย ถ้ากรุงเทพเนี่ยคงจะแพงมากเลยนะเนี่ย แต่อันเนี้ย ดูสิ วัตถุดิบของเรานะคะ ถูกๆ แล้วก็ดี ปลอดสารพิษ โห นำเสนอเลยนะคะ ชอบมาก เดี๋ยวมันมีเมนูอยู่ในหัวมากมายเลยอะ่ะ ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะทำอะไรกันบ้าง ค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายจ้า